สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้น JMT Network Services ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัทก่อตั้งขึ้นในปี สองห้าสามเจ็ด โดยกลุ่ม เจมาร์ท เพื่อดำเนินธุรกิจให้บริการติดตามเร่งรัดหนี้สิน ฟ้องสืบทรัพย์และบังคับคดีทั่วไทย ต่อมาในปี สองห้าสามเก้า ได้ขยายธุรกิจไปยังธุรกิจบริหารหนี้ด้อยคุณภาพ และธุรกิจให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ตามลำดับ บริษัทเป็นผู้ให้บริการติดตามเร่งรัดหนี้สินในส่วนที่เป็นหนี้ด้อยคุณภาพที่เจ้าหนี้ไม่สามารถติดตามได้หรือไม่ประสงค์จะติดตามเอง เนื่องจากมีรายได้ไม่คุ้มกับต้นทุนในการติดตามโดยครอบคลุมหนี้ทุกประเภท เช่นหนี้กลุ่มสินเชื่อส่วนบุคคล หนี้กลุ่มบัตรเครดิต หนี้กลุ่มสาธารณูปโภค หนี้กลุ่มค่าบริการเป็นต้น โดยผู้ว่าจ้างซึ่งได้แก่เจ้าหนี้ต่างๆ จะส่งรายชื่อและข้อมูลลูกหนี้ให้แก่บริษัท จากนั้นบริษัทจะทำการสืบค้นข้อมูลลูกหนี้เพิ่มเติม ตรวจสอบและติดตามหาลูกหนี้ และเจรจาต่อรองให้ลูกหนี้แต่ละรายชำระหนี้ภายใต้กรอบเงื่อนไขที่บริษัทได้รับอนุญาตจากผู้ว่าจ้าง โดยบริษัทจะได้รับค่าบริการติดตามหนี้จากผู้ว่าจ้างคิดเป็นสัดส่วนร้อยละของมูลหนี้ที่บริษัทสามารถติดตามและตกลงให้ลูกหนี้มาชำระหนี้ได้ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทมีมูลหนี้ที่ได้รับมอบหมายให้ติดตามจากผู้ว่าจ้างจำนวน สี่หมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบหก ล้านบาท โดยผู้ว่าจ้างหลักได้แก่สถาบันการเงินและบริษัทเช่าซื้อ โดยการติดตามและเร่งรัดหนี้ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนหลักคือ ติดตามเร่งรัดหนี้ทางโทรศัพท์ ติดตามเร่งรัดหนี้ภาคสนามเป็นขั้นตอนที่บริษัทส่งเจ้าหน้าที่ติดตามภาคสนามติดตามหาตัวลูกหนี้ หรือตรวจสอบสภาพสินทรัพย์ที่ถือครองอยู่เป็นต้น ซึ่งการติดตามหนี้ภาคสนามมักใช้กับลูกหนี้ที่มียอดหนี้สูงและติดตามตัวได้ยาก การยื่นฟ้องร้องเพื่อบังคับคดีในการชำระหนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายในกรณีที่ลูกหนี้ไม่ประสงค์ชำระหนี้ ทั้งนี้ระยะเวลาในการติดตามหนี้แต่ละชุด มีระยะเวลาประมาณ หกถึงเก้า เดือน ขึ้นอยู่กับชนิดของหนี้ ทั้งนี้หนี้แต่ละประเภทจะมีอัตราความสำเร็จในการติดตามหนี้และอัตราค่าบริการติดตามหนี้แตกต่างกัน เช่นหนี้ค้างชำระเป็นเวลานานจะมีโอกาสติดตามหนี้ได้ยาก จึงมีอัตราความสำเร็จในการติดตามหนี้ต่ำ แต่ก็มีค่าบริการติดตามหนี้ที่สูง โดยในปี สองห้าหกสอง ภาพรวมของพอร์ตให้บริการติดตามเร่งรัดหนี้สินของบริษัทมีปริมาณมากขึ้นจากลูกค้ากลุ่มเดิมและลูกค้ารายใหม่โดยเฉพาะจากสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์และสินเชื่อบุคคลที่มีปริมาณหนี้ส่งเข้ามาให้บริษัทติดตามเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งบริษัทยังได้ดำเนินการติดตามเร่งรัดหนี้สินให้กับบริษัทในกลุ่ม เจมาร์ท เช่น เจ Fintech และซิงเกอร์ประเทศไทยเป็นต้น ปัจจุบันบริษัทมีพอร์ตหนี้สูงถึง หนึ่งจุดสี่หก แสนล้านบาท รองรับธุรกิจได้ในระยะยาว บริษัทดำเนินธุรกิจบริหารหนี้ด้อยคุณภาพอันเป็นผลจากที่สถาบันการเงินรวมถึงบริษัทเช่าซื้อบางแห่งมีนโยบายที่จะลดสัดส่วนหนี้ด้อยคุณภาพและลดต้นทุนในการติดตามหนี้จึงมีนโยบายจำหน่ายหนี้ด้อยคุณภาพดังกล่าวออกจากบัญชี โดยเจ้าหนี้จะเปิดให้บริษัทที่เชี่ยวชาญในการติดตามหนี้มาประมูลซื้อหนี้ด้อยคุณภาพในราคาที่มีส่วนลดจากมูลหนี้เต็ม ซึ่งผู้ประมูลจะมีภาระในการบริหารและรับความเสี่ยงจากการติดตามเรียกเก็บหนี้ที่ประมูลได้ โดยในปี สองห้าหกสอง บริษัทได้ซื้อหนี้เข้ามาบริหารได้ในปริมาณ สามพั พันสามร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ทั้งส่วนที่เป็นหนี้กลุ่มที่มีหลักประกันประเภทบ้านและหนี้ด้อยคุณภาพแบบไม่มีหลักประกัน ในการประมูลซื้อหนี้นั้นบริษัทจะเข้าประมูลซื้อหนี้ที่บริษัทมีความเชี่ยวชาญในการติดตามเร่งรัดหนี้สินเท่านั้น โดยบริษัทจะเทียบเคียงข้อมูลของหนี้ที่ประมูลซื้อกับข้อมูลวิเคราะห์การจัดเก็บหนี้ที่บริษัทเคยให้บริการติดตามเร่งรัดหนี้ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกันเพื่อประมาณการความสำเร็จในการติดตามจัดเก็บหนี้และค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บหนี้ตลอดระยะเวลาที่คาดว่าจะเก็บหนี้ได้ตามเป้าหมายประกอบกับพิจารณาอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนที่บริษัทต้องการเพื่อประเมินและกำหนดราคาประมูลซื้อหนี้ปัจจัยที่มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมติดตามเร่งรัดหนี้สินและบริหารหนี้ด้อยคุณภาพปริมาณมูลหนี้ที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจจะแปรผันตามภาวะเศรษฐกิจหากภาวะเศรษฐกิจอยู่ในช่วงเติบโตย่อมทำให้ปริมาณมูลหนี้ในระบบมีมากขึ้นซึ่งส่งผลให้ปริมาณหนี้ด้อยคุณภาพในระบบเศรษฐกิจมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นสัดส่วนหนี้ด้อยคุณภาพในระบบเศรษฐกิจจะแปรผันตามภาวะเศรษฐกิจหากภาวะเศรษฐกิจอยู่ในช่วงถดถอยอัตราส่วนหนี้ด้อยคุณภาพในระบบจะเพิ่มมากขึ้นดังนั้นอุตสาหกรรมติดตามเร่งรัดหนี้สินมีการเติบโตอย่างมากในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำการเติบโตของหนี้สินภาคครัวเรือนนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก หนี้สินภาคครัวเรือนมีมากกว่า สิบสาม ล้านล้านบาทจนถึงปี สองพันสิบเก้า มีมากกว่า สิบห้าจุดห้า ล้านล้านบาทเมื่อหนี้สินภาคครัวเรือนเพิ่มขึ้นหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ก็เพิ่มมากขึ้นไปด้วยส่งผลให้ธุรกิจรับจ้างติดตามทวงหนี้เติบโตผลประกอบการในอนาคตของ เจ เอ็ม ที ยังมีโอกาสเติบโตจากแนวโน้มหนี้เสียที่พุ่งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธุรกิจรับซื้อและบริหารหนี้ที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องเป็นผลมาจากสถาบันการเงินแบงก์เทขาย เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียจาก สอง ปัจจัยคือพรบการทวงถามหนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และมาตรฐานบัญชี ที เอฟ อาร์ เอส เก้า ซึ่งเป็นข้อบังคับที่ทำให้การติดตามทวงถามยากซึ่งปัจจุบันมีคดีค้างอยู่ในศาลเป็นจำนวนมากประเด็นที่ต้องจับตาใกล้หมดเวลาพักชำระหนี้ตามมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ของธปท.ซึ่งมีจำนวนยอดลงทะเบียนพักชำระหนี้แบ่งเป็นลูกหนี้รายย่อยขอรับความช่วยเหลือทั้งสิ้น สิบห้า ล้านรายผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หนึ่ง ล้านรายและธุรกิจขนาดใหญ่ ห้าพันยี่สิบแปด รายเป็นมูลค่าหนี้ประมาณ เจ็ดแสน ล้านบาทรวมแล้วธปท.มีหนี้ที่ขอรับความช่วยเหลืออยู่กว่า หนึ่งในสาม ของหนี้ทั้งหมดธุรกิจให้บริการติดตามเร่งรัดหนี้สินเป็นธุรกิจที่มีผู้ประกอบการจำนวนมากอาจส่งผลให้เกิดการแข่งขันด้านอัตราค่าบริการติดตามหนี้ประกอบกับธุรกิจดังกล่าวเป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนไม่มากและมีโครงสร้างการดำเนินธุรกิจที่ไม่ซับซ้อนจึงมีความเสี่ยงที่ผู้ประกอบการรายใหม่จะเข้ามาแข่งขันในธุรกิจเพิ่มมากขึ้นซึ่งผู้เข้ามาแข่งขันอาจเป็นบริษัทข้ามชาติหรือผู้ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานกฎหมายผู้ฟ้องร้องคดีผู้บริหารหนี้ด้อยคุณภาพเป็นต้นทำให้บริษัทอาจเผชิญภาวะการแข่งขันที่สูงและอาจส่งผลกระทบต่อผลประกอบการอย่างไรก็ดีบริษัทคาดว่าจะมีความเสี่ยงในการแข่งขันไม่มากเนื่องจากผู้ว่าจ้างของบริษัทส่วนใหญ่เป็นธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินหรือบริษัทขนาดใหญ่ซึ่งให้ความสำคัญกับคุณสมบัติของผู้ประกอบการคุณภาพการให้บริการและความเสี่ยงต่อภาพลักษณ์ของผู้ว่าจ้างสำหรับความเสี่ยงที่ผู้ประกอบการรายใหม่จะเข้ามาแข่งขันในอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นบริษัทคาดว่าจะมีความเสี่ยงดังกล่าวไม่มากเนื่องจากการเข้ามาดำเนินธุรกิจให้บริการติดตามเร่งรัดหนี้สินมีข้อจำกัดที่สำคัญคือการไม่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ว่าจ้างทำให้ศักยภาพในการแข่งขันไม่เท่าเทียมสำหรับกรณีที่เกรงว่าผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวข้องรายอื่นๆจะเข้ามาดำเนินธุรกิจติดตามหนี้เพิ่มบริษัทคาดว่าสำนักงานกฎหมายผู้ฟ้องร้องคดีอาจเข้ามาแต่เน้นไปทางฟ้องร้องดำเนินคดีมากกว่า การติดตามและเร่งรัดหนี้สิน ซึ่งตรงข้ามกับบริษัทที่เน้นการให้บริการติดตามและเร่งรัดหนี้สิน โดยปกติจะดำเนินการติดตามเร่งรัดหนี้ที่ซื้อมาบริหารเองอยู่แล้ว จึงเน้นเฉพาะหนี้ที่ตนเองมีความชำนาญหรือบริหารหนี้ดังกล่าวอยู่ กล่าวคือมุ่งเน้นการติดตามหนี้เพื่อส่งเสริมธุรกิจหลักของตนเองเท่านั้น ธุรกิจให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ โดยเน้นให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ใช้แล้วทั้งรถยนต์นั่งส่วนบุคคลและรถกระบะ และเน้นปล่อยสินเชื่อให้แก่บุคคลธรรมดา บริษัทให้บริการเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยประเภทต่างๆ โดยโครงสร้างรายได้จะมาจากส่วนผลตอบแทนคอมมิชชั่น จากค่าเบี้ยประกันภัยของลูกค้า ซึ่งเป็นธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยงในด้านการด้อยค่าของสินค้า เนื่องจากเป็นธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องมีสต็อกสินค้าหรือกรมธรรม์อยู่ที่บริษัท บริษัททำหน้าที่เป็นนายหน้าผู้ชี้ช่องในการทำประกันภัยระหว่างลูกค้าและบริษัทประกันภัย บริษัทได้ดำเนินการติดต่อเป็นนายหน้าประกันภัยให้กับบริษัทต่างๆ ให้บริการประกันวินาศภัยหลากหลายประเภท บริษัทให้บริการรับประกันภัยกับผู้เอาประกันภัยและมีแผนธุรกิจในการรับประกันภัยโดยมุ่งไปที่การทำ InsurTech ซึ่งเป็นการนำเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการประกันภัยของบริษัท โดยรายได้ในปี สองห้าหกสอง ที่ผ่านมาโครงสร้างรายได้ของบริษัทที่มาจากการรับประกันภัย กลุ่มรถยนต์ร้อยละ แปดสิบเอ็ด และประกันภัยที่ไม่ใช่กลุ่มรถยนต์ร้อยละ สิบเก้า จากเบี้ยรับประกันภัยทั้งปี สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท บริษัทยังคงมุ่งที่จะขยายงานไปในส่วนที่มีศักยภาพ เช่นกลุ่มประกันที่มีอัตราการเคลมไม่มาก เช่นกลุ่มที่ไม่ใช่รถยนต์ และมุ่งที่จะนำเอาแบบประกันภัยเข้ามาใช้ในการดำเนินซินเนจี้ร่วมกับบริษัทในกลุ่ม ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญของบริษัทครั้งที่หนึ่ง หรือ เจ เอ็ม ที ว หนึ่ง จัดสรรให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมโดยไม่คิดมูลค่าจำนวน เจ็ดจุดสาม ล้านหน่วย ใบสำคัญแสดงสิทธิ์หนึ่งหน่วยสามารถใช้สิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญได้หนึ่งหุ้นในราคาหุ้นละ สิบแปด บาท หมดอายุ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกหนึ่ง ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญของบริษัทครั้งที่สอง หรือ เจ เอ็ม ที ว สอง จัดสรรให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมโดยไม่คิดมูลค่าจำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านหน่วย ใบสำคัญแสดงสิทธิ์หนึ่งหน่วยสามารถใช้สิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญได้ หนึ่งจุดศูนย์สอง หุ้นในราคาหุ้นละ สิบแปดจุดหกสอง บาท มีอายุถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม เจ เอ็ม ที เพิ่มทุนรวม สี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านหุ้น แบ่งเป็น สามร้อยห้าสิบหก ล้านหุ้น เป็นการเพิ่มทุนแบบ General Mandate เพื่อเสนอขาย อาร์ โอ จำนวนไม่เกิน สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านหุ้น และขาย พี พี จำนวน แปดสิบเก้า ล้านหุ้น ส่วนอีก หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านหุ้นรองรับการใช้สิทธิ์ ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญของบริษัทครั้งที่สาม หรือ เจ เอ็ม ที ว สาม ที่จัดสรรให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมไม่คิดมูลค่าอัตรา แปดจุดเก้าหนึ่ง ถึง สิบเอ็ด หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หน่วยวอลเลนต์ อัตราการใช้สิทธิ์ หนึ่งต่อหนึ่ง ราคาการใช้สิทธิ์ สี่สิบสอง บาท ซึ่งในส่วนของ เจ เอ็ม ที คาดว่าจะมีการ dilution ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งจากการเพิ่มทุน การออก warrant และเพิ่มทุนแบบ General Mandate โครงสร้างกลุ่มบริษัท บริษัท เจ เอ็ม ที Network ก็ถือหุ้นในบริษัทบริหารสินทรัพย์ J เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท J-Mart Insurance Broker เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บมจ เจ พี ประกันภัย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท J FinTech เก้าจุ แปดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกสอง ก็มีรายได้รวมจากธุรกิจหลัก สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท กำไรสุทธิ หกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท โครงสร้างรายได้ รายได้จากธุรกิจบริการติดตามเร่งรัดหนี้สิน สามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท หรือ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ รายได้จากธุรกิจบริหารหนี้ด้อยคุณภาพ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท หรือ เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้จากการรับประกันภัย สองร้อยสิบ ล้านบาท หรือ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อมูลทั่วไปของ JMT ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้น กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น อาร์ โอ เอ เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมลดลง อาร์ โอ อี เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น มี พี อี เหลืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง เท่า มี พี บี วี เหลืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ แปดจุดหกสาม เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ สี่จุดศูนย์หนึ่ง บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ JMT ก็มีพาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือ free float อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัท เจมาร์ท ห้าสิบสองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นายพงศักดิ์ สามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นายสมพงษ์ สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นายไพบูลย์ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สิบจุดแปดศูนย์ บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สามสิบหก บาท JMT ก็มีอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้น หรือ ดี อี อยู่ที่ สองจุดหกสอง เท่า มี Market Cap เท่ากับ สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท เป็นลำดับที่ เจ็ดสิบเก้า ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ